แล้วก็โยนอาหารให้มันกิน
พี่พลัก ลงไปก็ได้
เขาไม่ห้ามนะ ลงได้ค่ะ
สวัสดีครับนายกครับ
สวัสดีน้อง
ที่เขา มีบัญชี
เนี่ยอยู่เป็นแต่มึงถึงสิบตัวไม่ได้เกิน
ครับ
มันมีมันมีตายแล้ว
ผมว่าเกินสิบนะ
ปัจจุบันนั่นเลยเพราะมันมันเคยมีตายแล้วมันตาย
นี่ก็มีตายน้องหงายท้องอยู่นะ
ตายแล้วเดี๋ยวมันกินตายเอง
ไปได้วุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหลือกี่ตัว
คุยได้คุยกันเลย
ครับ
คุยแล้วที่เดียวกับเราอ่ะ
ทางท่านนายกอบจทางอบตทางกำนันเขามาดูพื้นที่ครับเรื่อง
นะมันอย่างนี้มันไม่ได้ไอ้สิ่งแวดล้อมมันก็ไม่ดีแล้วคุณปล่อยสัตว์อดอยากนี้มันไม่ได้หรอก นะ ไม่งั้นก็เพิกถอนไป นะ
ครับผมเข้าใจครับท่านครับครับ
อ่าเพราะนั้นผมไม่เอาละท่านท่านประมงจังหวัดเอางี้เลยเอากำหนดวันเลยแล้วมาดูเลยเอาคนมาจับให้ชัดเจนไปเลย
เดี๋ยวผมนัดนัดคน
นะนัดไปอย่ามาอย่ามาผัดผ่อนงี้ผมไม่เอาด้วยละ นะชาวบ้านเดือดร้อน
ครับเข้าใจครับเข้าใจครับ
นะโอเคนะ โอเคก็คือมีพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนไปว่าในจุดนี้เนี่ยนะมีเลี้ยงจระเข้แล้วเขาไปเหมือนกับบอกว่าปล่อยปละละเลยถึงขนาดว่าบางครั้งเขาไปเจอแต่ผมไม่รู้ว่าใช่จระเข้หรือเปล่า นะอยู่ภายในนอกรอบนอกของไอ้ฟาร์มแห่งนี้ นะเราก็เลยมาดูท่านประมงมาดูเองท่านนายกลำไทรท่านกำนันเก๋ก็มาดู นะครับมาดูเพื่อดำเนินการให้มันถูกต้อง แต่ตอนนี้มาดูแล้วทางท่านประมงเห็นแล้วว่า มันไม่ได้สภาพแบบนี้ นะฮะแล้วมันไม่ใช่ว่าเอ้ยอย่าไปมองว่ามันไม่สามารถออกไปได้ นะมีเถาวัลย์ต้นไม้เลื้อยเนี่ยมันปีนขึ้นไปได้ออกมาได้ นะครับแล้วตัวดูแล้วลักษณะก็ปล่อยปละละเลย นะทรมานสัตว์เปล่าๆผอมโซงั้นน่ะ นะแล้วก็มีตายลอยอยู่ด้วยอย่างนี้มันไม่ไหวหรอกนะเลยเลยผมประสานกันแล้วเดี๋ยวให้ นัดหมายท่านประมงจังหวัดท่านนายกท่านกำนันในพื้นที่เลยเดี๋ยวผมจะลงมาด้วย นะวันที่ดำเนินการให้มันจบไป
ฟาร์มเนี่ยมันมีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ เพียงแต่ว่า จำนวนของจระเข้เนี่ยตามใบอนุญาตเนี่ยเรามีอยู่เท่าไหร่
ยี่สิบสามตัว
ยี่สิบสามอ่ายี่สิบสามตัวเนี่ยแต่ว่าขณะนี้ผมผมเข้าใจว่าไม่ไม่น่าจะครบแล้วนะฮะแล้วก็
ไม่ถึง
การดูแลเนี่ยมันอาจจะดูไม่ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เรื่องของ Animal Health Care เนี่ยไม่ได้นะฮะผมดูเรื่องเรื่องสุขภาพสัตว์ไม่ได้ เพราะนั้น ก็ต้องเรียกผู้ รับใบอนุญาตมา มาพูดคุยนะครับ เพื่อจะให้กำหนด วันที่ชัดเจนนะว่าเพื่อจะย้ายของออกไปให้ดูแลให้ให้ให้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ ถ้าภาระเรื่องการ จัดการไม่ไม่เรียบร้อยเนี่ยผมก็ประสานกับหน่วยงาน ของกรมประมงที่จะให้มาช่วยในการจับ ไปเพื่อย้ายไปนะฮะย้ายออกจากพื้นที่นี้ไปคือคือ การดูแลเนี่ยเนื่องจากจระเข้เป็นสัตว์ดุร้ายนั้นเพราะการดูแลต้องรัดกุมมากกว่านี้นะครับ